สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขออนุญาตรายงานความคืบหน้าในคดีบริษัทดิไอคอนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบความคืบหน้านะครับ ภาพรวมของวันนี้นะครับมีผู้มาแจ้งความทั้งหมดนะครับณตอนนี้สองร้อยสี่สิบรายนะครับที่เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับยอดรวมในช่วงสี่วันที่ผ่านมานะครับ มียอดรวมทั้งสิ้นเจ็ดร้อยสี่สิบรายความเสียหายที่มีการแจ้งทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ประมาณสองร้อยหกสิบหกล้านบาทนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราได้มีการดำเนินการจัดพนักงานสอบสวนเนี่ยจำนวนประมาณเจ็ดสิบนายในแต่ละวันนะครับอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนแต่อาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ รายสุดท้ายที่มีการสอบปากคำเนี่ยเสร็จสิ้นในเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับตรงนี้จึงต้อง กราบเรียนฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับได้กรุณาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบว่า ไม่มีความจำเป็นนะครับต้องเดินทางมาที่ยังกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพราะเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการมีหนังสือวิทยุสั่งการนะครับแจ้งให้กับทุกสถานีนะครับดำเนินการรับคำร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อดำเนินการ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามาที่นี่นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับต้องกราบเรียนว่ามีผู้เสียหายส่วนใหญ่นะครับบางรายท่านอาจจะมีทนายความที่ไปฟ้องคดีเองที่ปรากฏนะครับแล้วก็บางรายโดยส่วนใหญ่นะครับที่ ไม่มีทนายความซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นจำนวน จำนวนมากนะครับก็ได้เดินทางมาร้องทุกข์กับตอนนี้ยอดรวมเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบคาดว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะถึงประมาณแปดร้อยรายนะครับในส่วนนี้ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้เน้นย้ำกับพนักงานสอบสวนนะครับให้รับคำร้องทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกเนี่ยให้เป็นไปโดยเรียบร้อยแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับณวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านเนี่ยที่มาเนี่ยมีความทุกข์ร้อนนะครับเราก็จะเป็นที่พึ่งนะครับ สำหรับ ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้นะครับในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาตกราบเรียนในส่วนของการดำเนินการนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มนะครับที่ ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มของผู้ต้องหาบางส่วนนะครับที่ได้เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับก็ในส่วนของกลุ่มของบริษัทนะครับที่เป็นกรรมการบริษัทเนี่ยมีหนึ่งรายก็คือนายพอนะครับในส่วนของดารานักแสดงและผู้มีชื่อเสียงนะครับมีจำนวน สี่รายนะครับ มีคุณแซมคุณมีน คุณเอกและคุณปีเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอ่อที่เป็นแม่ทีมนะครับมีจำนวนแปดรายนะครับ ประกอบด้วยนะครับ คุณปันนะครับ คุณสวยคุณจอยคุณโซดาคุณโฮมคุณวินคุณหญิงและคุณป๊อปนะครับ ในภาพรวมในวันนี้นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้ท่านท่านผู้ช่วยอัครเดชนะครับมาควบคุมกำกับนะครับซึ่งได้มีการประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับในเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับและเช่นเดียวกันครับในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาก็ได้มีดารานักแสดงและพิธีกรก็คือนายกันนะครับได้เข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับในส่วนนี้ก็ผมขออนุญาต กราบเรียนข้อมูลนะครับแล้วก็ความคืบหน้านะครับให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับซึ่งก็จะได้นำเรียนในโอกาสต่อไปนะครับ
ท่านรองครับในส่วนของดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขามาให้ข้อมูลในฐานะอะไร
ครับ เอ่ออย่างที่เรียนไปแล้วครับเอ่อบางส่วนเนี่ยที่ถูกประชาชนมีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่ระบุชื่อนะครับในส่วนนี้ก็เราต้องสอบในฐานะผู้ต้องหาไว้นะครับที่อย่างได้ข้อข้อมูลได้นำเรียนไปเมื่อวาน
ผู้ต้องหา
ครับผม
ตอนนี้ผู้ต้องหามีสักกี่คนครับที่มีการแจ้งความไว้
ตอนนี้นะครับก็ในส่วนของในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยมีมีอย่างที่ผมไปแล้วบอกไปแล้วนะครับว่าในกลุ่มของผู้บริหารนะครับแล้วก็กลุ่มของดารานักแสดงนะครับในส่วนนี้
พอพอจะระบุได้ไหมครับว่ามีมีใครบ้างที่ตกเป็นผู้ต้องหา
ก็ที่ที่เรียนไปแล้วครับทั้งทั้งที่บอกว่าในกลุ่มทั้งสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มกลุ่มอ่ากลุ่มของผู้บริหารก็คือนายบอสนายบอสใช่ไหมอ่า
แซม
นายพอนายพอนายพอครับผมครับผมแล้วก็คุณแซมด้วยครับคุณแซมคุณมีนนะครับ
คุณแซมมา แซมมี เขากล่าวหาอะไร
เอ่อตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนก็คงจะดำเนินการนะครับอย่างที่เรียนไปก็คือเราต้องแจ้งตามมาตราหนึ่งสามสี่นะครับตรงนี้นะครับเราดำเนินการตามมาตราหนึ่งสามสี่ก่อน
ทีนี้ ตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยครับเท่าที่ดูแล้วมีการกระทำความผิดเข้าข่ายข้อหาไหนหรือว่าตามตัวบทกฎหมายไหนเท่าที่เราดูตอนนี้
ตอนนี้เราเราเราดูในภาพรวมทั้งหมดนะครับก็จากที่เรียนไปนะครับเมื่อวานเราเรา เราได้มีการขออนุมัติหมายค้นนะครับจำนวน แปดจุดนะครับที่ไปแสวงหาและรวบรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเรามีความจำเป็นจะต้องนำพยานหลักฐานนะครับทั้งพยานวัตถุแล้วก็พยานเอกสารที่ได้มารวมทั้งข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยมา ประมวลนะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงนะครับกับข้อมูลจากพยานบุคคลนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนก็ก็จะมีข้อมูลในลักษณะของที่เป็นที่เป็นชื่อเล่น
ฉ้อโกงประชาชนตอนนี้ถือว่าเข้าหรือยังครับหรือพรบแชร์พรบคุ้มครองผู้บริโภคสามอันนี้เข้าหรือยัง
ก็ ก็ขออนุญาตว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยคณะพนักงานสอบสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็เราดำเนินการอยู่นะครับดูเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับในส่วนนี้ก็ต้องขอเรียนว่าทุกอย่างเนี่ยเราดำเนินการอย่างตรงไปตรงมานะครับตรงนี้ครับผม
ท่านรองครับตกลงว่า ทั้งพอลแล้วก็ดาราทั้งหมดเนี่ยตกลงว่าตกเป็นผู้ต้องหาหรือผู้ที่ถูกผู้เสียหายเราต้องแจ้งว่าเขากระทำผิดอะไร สรุปจะให้เรียกว่าอะไร
เป็นเป็นเขาเขาตกเป็นผู้ต้องหาตรงนี้ครับเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกกล่าวครับผม
ปัจจุบันนี้คือผู้ต้องหากระทำความผิดตามประมวลกฎหมาย
เป็นผู้ต้องหาแล้ว
ครับ
อาญา
ครับเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับในฐานะของผู้ต้องหาครับแล้วเราก็สอบปากคำเขาไว้ในฐานะของผู้ต้องหาครับผม
งั้นถามเพื่อเพื่อทางกฎหมายครับผู้ผู้กล่าวหากับผู้ต้องหาอันเดียวกันไหมฮะ
ปล่อยตัว
ผู้ผู้กล่าวหาผู้ผู้กล่าวผู้กล่าวหาเนี่ยก็คือ
อะไรนะผู้กล่าวหา
อย่างนี้ครับในคดีอาญาระบบบ้านเราเนี่ยเป็นระบบการกล่าวหานะครับไอ้ผู้กล่าวหาเนี่ยมีอยู่สองส่วนนะครับคือหนึ่งคือผู้ร้องทุกข์คือผู้ร้องทุกข์คือผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งเรียกว่าเป็น ผู้ร้องทุกข์ อีกส่วนหนึ่งคือผู้กล่าวโทษนะครับผู้กล่าวโทษก็คือผู้ที่พบเห็นการกระทำผิดกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้นเรียกผู้กล่าวโทษ ในทางสอบสวนก็คือสองส่วนนี้ในฐานะผู้ร้องทุกข์หรือผู้กล่าวโทษเนี่ยก็คือเป็นผู้กล่าวหาอยู่ในฐานะผู้กล่าวหาครับส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเนี่ยก็ เรียกว่าผู้ต้องหา ยังไม่ถูกยังไม่ถูกฟ้องต่อศาลนะครับถ้าผู้ต้องหาถูกฟ้องต่อศาลแล้วเรียกว่าจำเลย นะครับตอนนี้เขาอยู่ในฐานะผู้ต้องหาก็คือ ถูกกล่าวหามีการทั้งร้องทุกข์หรือการกล่าวโทษก็ดีอย่างมีทนายความมากล่าวโทษอย่างเงี้ยนะครับยกตัวอย่างอาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายก็เป็นการกล่าวโทษก็อยู่ในฐานะผู้กล่าวหา ครับตอนนี้ ในขั้นตอนที่สื่อถามนะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานคือรวบรวมพยานหลักฐานฝ่ายของผู้กล่าวหาก็คือสอบปากคำ ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ดีผู้กล่าวโทษก็ดีตอนนี้การจะพิจารณาว่าจะเป็นความผิดฐานฐานใดฐานหนึ่งอย่างไรเนี่ยไม่ได้พิจารณาแค่คำให้การอย่างเดียวนะครับเราจะต้องพิสูจน์ทราบอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการได้นำเรียนไปแล้วนะครับก็หรือทั้งพยานวัตถุพยานเอกสารต่างๆที่เรามีการตรวจค้นที่ต้องพิสูจน์ทราบ ข้อมูลในคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมาประกอบกันจนได้ข้อยุตินะครับคือการสอบสวนต้องทำด้วยความรอบคอบและรวดเร็วนะครับซึ่งทุกวันนี้เราก็ทำอยู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้ล่าช้าอะไรครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่รวบรวมพยานหลักฐานครับ
ครับเมื่อวานท่านอ้างถึงท่านอ้างถึงมาตราหนึ่งหนึ่งสามสี่เนี่ยขออนุญาตถามนิดนึง เขาให้ถ้อยคำก่อนเราแจ้งสิทธิ์หรือเราแจ้งสิทธิ์แล้วเขาให้ถ้อยคำนะ
คืออย่างนี้ครับเราเราหมายถึงว่า ในหนึ่งสามสี่เนี่ยเราก็จะบอกว่าเมื่อผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้านะครับคือผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเขาก็เราก็มีการสอบสวนในฐานะผู้ต้องหา แค่นั้นนะครับคือแจ้งการกระทำตอนนี้เรายังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับก็ก็ก็แจ้งให้ทราบอย่างนี้ก่อน อยู่ในขั้นตอนนี้
แล้วเราแจ้งสิทธิ์เขาไหม
ก็ก็สิทธิสิทธิของผู้ต้องหาครับ
เราเราแจ้งเขาไหมครับ
ก็ก็ตามกฎหมายครับทางผู้ต้องหาก็มีสิทธิ์ก็ต้องแจ้งสิทธิ์ตามกฎหมาย
แจ้งแจ้งก่อนเขาให้ถ้อยคำหรือว่าเขาให้ถ้อยคำแล้วไปแจ้งสิทธิ์เขา
กระบวนการก็ต้องต้องมีอยู่ก่อนนะครับพอพอเขาเข้ามาพบก็ต้องมีการสอบสวนแจ้งแจ้งสิทธิ์ให้ทราบอยู่แล้ว
ท่านครับอีกนิดนึง กรณีเนี้ยอย่างกรณีบอสพอลเนี่ยในเมื่อเราแจ้งข้อกล่าวข้อแจ้งเขาตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ไม่ให้เราดำเนินการตามประมวลกฎหมายปวิหนึ่งสามสี่โดยใช้มาตราเจ็ดสิบบังคับในการออกขอหมายออกหมายขังเขาอ่ะเนื่องจากว่าเขาอาจจะไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ยตรงส่วนนี้เรามีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ใช้มาตรานี้
ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับคือตอนนี้เราเนี่ยฟังถ้อยคำจากพยานบุคคลอย่างเดียวอยู่นะณปัจจุบันนะครับเพราะพยานหลักฐานอื่นเนี่ยเราอยู่อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานแม้ในส่วนของพยานบุคคลเองก็ยังสอบสวนไม่เสร็จก็ยังมีผู้เสียหายหลั่งไหลมาอยู่เรื่อยๆนะครับข้อเท็จจริงในเรื่องของความเสียหายอะไรต่างๆก็ยังก็ยังไม่ยุตินะครับว่าเสียหายทั้งหมดเท่าไหร่อย่างไร
แต่เมื่อเขาตกเป็นตกเป็นผู้ต้องหาแล้วเนี่ยแล้วเราปล่อยตัวเขาออกไปเนี่ยหากเขาไปยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเนี่ย มันจะมีปัญหากับเราในอนาคตไหมซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายเขาให้พนักงานสอบสวนใช้ ความเห็นได้ว่าควรที่จะขอศาลออกหมายขังแต่ถ้าศาลมีทำการ ให้นัด เพื่อไปที่ศาล ขอหมายขัง
เอ่อขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับตอนนี้กระบวนการเรายังอยู่ในหนึ่งสามสี่หมายถึงว่าเหมือนเราเนี่ยครับเราเป็นประชาชนคนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งมากล่าวหาเขานะครับในชั้นพนักงานสอบสวนเราเรารับฟังเสร็จเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนก่อนจะไปนำสู่ในกระบวนการอย่างที่ทางที่ผู้สื่อข่าวถามครับ ใช่ไหมครับไม่ใช่หมายถึงว่า ใครมากล่าวหาอะไรแล้วตำรวจต้องพาตัวไปฝากขังเลยอย่างนั้นคงไม่ใช่ต้องอยู่ในการเพราะหน้าที่ของพนักงานสอบสวนคือรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิด เพื่อพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์หน้าที่ของเรามีทั้งสองส่วนนะครับคือพิสูจน์ความผิดด้วยและความบริสุทธิ์ด้วยนะครับในในในความเสมอภาคทางกฎหมายต้องดำเนินการอย่างนั้นครับ
แต่ท่านใช้มาท่านท่านนั่งมาตราหนึ่งสามสี่มันก็ควรจะมันมีบัญญัติไว้อยู่เหมือนกันในเรื่องของการบังคับใช้มาตราเจ็ดสิบเอ็ดในการออกหมายขังไม่ใช่ไหม
ก็หนึ่งสามสี่มันต้องมันมันมีทั้งสองส่วนนะครับมันมีทั้งสองสองขั้นตอนตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนหนึ่งสามสี่วรรคแรกอยู่ครับวรรคแรกอยู่
แรกนะครับ
ท่านครับรบกวนสอบถามนิดนึงครับเรื่องของคุณพลอยปยาเป็นคุณจันทร์นะครับตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่จะต้องตกเป็นผู้ต้องหาหรือมีใครที่กล่าวหาในการแจ้งความมาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ผมขออนุญาตไปตรวจสอบก่อนนะครับเพราะว่ามีรายละเอียดเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่ามีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ยังมีบางท่านที่มาให้การอยู่แล้วก็บางท่านก็กำลังเดินทางมาแล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีคำร้องทุกข์ที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ไปร้องทุกข์ยังพนักงานสอบสวนในท้องที่ท้องที่ที่ตามภูมิลำเนาของท่านหรือในสถานที่ที่ท่านสะดวกนะครับตรงนี้ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้ส่งมาเพราะว่าเนื่องจากว่าการหยุดยาวที่ต่อเนื่องหลายวันนะครับในส่วนนี้ซึ่งเราก็ดำเนินการตรวจสอบนะครับ
บัญชีม้าที่ที่แบบว่าเป็นการโอนเงินนะคะที่ต้องมีการตรวจสอบเนาะ
ต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับต้องมีการตรวจสอบครับแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ที่เรามีการตรวจยึดมาได้
ท่านครับผู้ต้องหาทั้งหกคนตอนนี้เนี่ยครับที่มาให้การให้การยังไงบ้างครับมีรับบ้างไหมฮะหรือมีปฏิเสธหรือยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่ผมขออนุญาตว่าอันนี้เป็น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 สิทธิของผู้ต้องหาส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นความลับในสำนวนการสอบสวนแต่ส่วนใหญ่แล้วผมขออนุญาตกราบเรียนว่า ส่วนใหญ่แล้วก็บอกว่าจะชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็จะขอให้การเพิ่มเติมโดยชี้แจงเป็นเอกสารเพิ่มเติมมาด้วยในส่วนนี้
ท่านครับอยากให้ท่านชี้แจงเรื่องของหนึ่งสามสี่นิดนึงครับหลายคนฟังข้อหานี้แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจอาจจะงงว่าเอ๊ะพอมาเจอแบบนี้จะไม่ถูกออกหมายจับหรือเปล่าจะถูกออกหมายจับในภายหลังได้อีกไหมครับ
หลักๆเป็นอย่างนี้
ตรงนี้เงื่อนไขในการออกหมายจับก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับคงคงไม่ได้เกี่ยวกับมาตราตรงนี้เท่าไหร่ครับ ครับมาตรานี้เป็นเรื่องของการกำหนดว่าขั้นตอนที่ว่าส่วน ผู้ต้องหาเนี่ย มีการเข้าพบพนักงานสอบสวนนะครับหรือปรากฏต่อหน้าพนักงานสอบสวนก็ในกฎหมายก็บัญญัติว่าในในเบื้องต้นเนี่ยเช่น มีผู้เสียหายมากล่าวหาว่าในกรในขอกระทำความผิดนั่นคือขั้นต้นของหนึ่งสามสี่วรรคแรกพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ต้องแจ้งให้เขาทราบว่าการกระทำของเขาที่ถูกกล่าวหานั้นมีอะไรซึ่งในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อน พอรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว มีพยานหลักฐานที่มั่นคงแน่นอนแล้วตามหนึ่งสามสี่วรรคสองนะครับเราก็จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไปว่าจะพิจารณาออกหมายจับหรือไม่อย่างไรในขั้นตอนต่อไปครับ
ตอนนี้เขารู้ตัวไหมว่าเขาตกเป็น
ท่านครับแล้วการออกหมายจับตอนนี้ความคืบหน้าขนาดไหนแล้วครับพอจะสามารถออกได้หรือยังครับ
ก็ก็อย่างที่นำเรียนครับตอนนี้เราเราอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับปัจจุบันก็ยังสอบสวนผู้เสียหายอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ในส่วนของพยานวัตถุ นะครับพยานเอกสารก็อยู่ในขั้นตอนเพื่อไปตรวจค้นมาเมื่อวานก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่จะต้องพิสูจน์ทราบเพื่อจะนำมาวิเคราะห์รวมกันทั้งหมด นะครับว่าข้อเท็จจริงที่ยุติแล้วมันเป็นอย่างไรตรงไหนเป็นจริงเท็จอย่างไรก็ต้องมามารับฟังพยานหลักฐานทุกส่วนก่อนครับ
ทั้งหกทั้งหกคนนี้คือตอนนี้เขารู้ตัวใช่ไหมครับว่าเขาเป็นผู้ต้องหา
อย่างการประสาน
ก็เขาต้องทราบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งให้ทราบแล้วนะครับ
แล้ว
ก็ก็ต้องกราบเรียนนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยอย่างที่ท่านมองมองเห็นเนี่ยนะครับว่าการดำเนินการมันไม่ได้เสร็จสิ้นในเวลาห้าทุ่มครึ่งอย่างพนักงานสอบสวนรับแจ้งความเสร็จนะฮะ ขั้นตอนเนี่ยมันมีการขั้นตอนที่เราต้องไปประชุมนะครับไปรวบรวมไปไปหาความเชื่อมโยงของพยานหลักฐานต่างๆทั้งพยานบุคคลแต่ละปากที่ให้ให้การเนี่ยนะครับในส่วนนี้เนี่ยต้องต้องต้องกราบเรียนว่า อย่างเมื่อวานเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีประชาชนจำนวนมากที่ที่เข้ามาร้องทุกข์คือเมื่อวานเนี่ยมีประชาชนที่มากกว่าในทุกๆวันนะครับในในจำนวนสามวันที่ผ่านมานะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่มนะครับทีมของพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับเพื่อเพื่อมารองรับแล้วก็พิจารณาตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือต้องให้กระทำด้วยความรวดเร็วแต่แล้วก็รอบคอบรัดกุมในส่วนนี้นะครับก็ก็พยายามนะครับก็ต้องต้องต้องเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วกับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ
ท่านครับตอนนี้ยอดความเสียหายสองร้อยหกสิบหกล้าน
ครับผม
ถ้ามันไปแตะสามร้อยล้านเนี่ยคดีจะหลุดไปอยู่ในมือของ ดี เอส ไอ ไหมครับ
เอ่อหลักหลักหลักเกณฑ์มันมัน ดี เอส ไอ คือร้อยล้าน ร้อยล้านที่ที่เขาจะ
อย่างนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์เลยไหมครับ
เอ่อจริงๆเข้ามาเข้ามา ครับผม
งั้นแปลว่ามีความเป็นไปได้ที่คดีอาจจะต้องพิจารณากันกับสองหน่วยงานอย่างนั้นไหมครับ
เอ่อ ก็ก็จริงๆอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อวานนะครับว่าทาง ดี เอส ไอ เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการคู่ขนานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับในส่วนนี้คือจริงๆเรามีการทำงานร่วมกัน ถ้าหากว่าในอนาคตเนี่ยสำนวนจะต้องไปอยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายใดนะครับหรือหน่วยงานใดเนี่ยก็มีความพร้อมแล้วก็ไม่กระทบกับรูปคดีและที่สำคัญก็ไม่กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนนี้ซึ่งเราก็ยังสามารถรับแจ้งความได้แล้วก็สามารถส่งให้ ดี เอส ไอ ได้นะครับตรงนั้นแล้วที่ผ่านมาเนี่ยการดำเนินการระหว่างสองหน่วยงานก็คือ ดี เอส ไอ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นไปโดยราบรื่นด้วยดีนะครับทุกๆคดีครับผม
นะครับทั้งหกคนเนี่ยมีการได้พูดคุยกับเขาหรือทำบันทึกไว้ไหมฮะว่าเขาจะไม่มีพฤติการที่จะหลบหนีหรือ ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอื่นใดมีบันทึกไว้ไหม
ทุกท่านก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในส่วนนี้แต่ว่ามันเป็นรายละเอียดที่ผมขออนุญาตไม่ก้าวล่วงนะครับ
ท่านครับที่เข้าข่ายหนึ่งสามสี่นี่คือเฉพาะหกคนแรกอย่างเดียวไหมฮะ
ท่านรองคะ ในส่วนของพรีเซนเตอร์มีใครติดต่อ
หรือว่าหรือว่าทั้งหมดทั้งมวลที่มาเลยอะครับ
แจกแจงบ้างนะคะ เข้าข่าย
ว่าว่าไง
เอ่อหนึ่งสามสี่นะฮะเฉพาะแค่แค่ยอดหกคนไหมฮะหรือว่าทั้งหมดทั้งมวล
หกคนหรือว่าแปดคนแม่ข่าย
เอ่อหกคนครับในส่วนแม่ข่ายเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วฮะแม่ข่ายบางท่านพี่น้องประชาชนประชาชนเนี่ยอาจจะรู้แค่ชื่อเล่นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่ท่านท่านผู้การกองปราบได้นำเรียนไปมันเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ต้องไปแสวงหาและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบให้ได้ว่าชื่อเล่นเหล่านั้นเนี่ยเป็นเป็นบุคคลใดนะครับตรงนี้แล้วมีพยานหลักฐานใดที่เกี่ยวข้องอย่างไร
แล้วคนที่เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะมีประสานเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจบ้างหรือยังคะ
อืมพรีเซนเตอร์อะไรใด
พวกที่ดาราที่เป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆของสินค้า
เอ่อก็ก็เดี๋ยวคงทยอยมาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมผมทราบรายละเอียดข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อนนะครับก็นำเรียนความคืบหน้าเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร ก็จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบในโอกาสต่อไป
ท่านครับในจำนวนของตัวแม่ข่ายบางคนเนี่ยทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยอะครับในการสืบสวนสอบสวนหรือว่าการแจ้งความมามีบ้างไหมครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือที่ผ่านมาเนี่ยกรณีตำรวจที่ประพฤติไม่เหมาะสมหรือประพฤติประพฤติไม่ดีเนี่ยนะครับในส่วนนี้เราก็ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาทุกรายนะครับทั้งทางวินัยและทางอาญาครับ
ท่านครับมีผู้เสียหายอยู่ต่างประเทศแจ้งความร้องทุกข์เข้ามาบ้าง
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ยังไม่ปรากฏนะครับแต่เมื่อวานได้มีการแนะนำไปแล้วว่าอาจจะมีการมอบอำนาจได้ในส่วนนี้แล้วก็หรือว่าสามารถให้ข้อมูลกับเรามาได้นะครับก็ไม่ไม่เป็นไรในส่วนนี้
แล้วก่อนจะ
ซึ่งอาจจะไม่สะดวก
ก่อนจะเป็นข่าวมีผู้เสียหายเขาแจ้งความร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาบ้าง
เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับในส่วนของกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับ ผู้บริโภคนะครับในส่วนนี้เนี่ยเอ่อเราเรามีการรับคำร้องทุกข์เมื่อวันที่ สิบตุลาคมที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็เพิ่งสี่วันนะครับในส่วนนี้ก็ขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานสักนิดนึง ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะแล้วอยากถาม